มันตีกันว่าสีเสีย
อืม
เอ็มเป็น
คุณนี่มันมีเรื่องไง
แต่ว่าน้ำ
เสร็จสองตัวมันก็ทำคนเดียว
น้ำไม่
อย่าเด้ออย่าลิ้นผิดเด้อ
เจ้าไหมนี่เจ้าลง
อีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจอบออกก่อน มันไม่ได้บรรยากาศ
เปิดเพลง
แล้ว ดูความสวยงาม
แต่ดูจาก feel แล้วน่าจะน่าจะโอเค
ศูนย์ด้วย
เรียมนิดนึงได้อยู่
เจ็ดรอบเมื่อกี้เอาเอาถ่ายตั้งแต่แรก
เยอะ
เอาหนึ่งสองสามเริ่ม เอาละ
เอา
สวยงามไหม
จะสวยหรืออะไร
มันค่าฝานี่มันค่าหูกัน
<laughs> ไอ้เก่งช่วยเขาจับสิ
เบียงเบียงไอ้เบียงนิดนึงช้างไหม
อื้อหือพอดีเลย
เฮ้ยสีสวย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
แจ๋ว
ขึ้นเลยน้ำมันยังหยดอยู่ขึ้น
โอเคอยู่
เอ
โอ้
ได้ได้
อ
เหลืองอะ
เบิ่งเบิ่งเขาจะเปิด เบิ่งเบิ่งผู้เนี่ยไทยไทยไทยหลังไทยหลัง เบิ่งเบิ่งหนีไปใส่นี่มันสิมันสิแม่ใส่นี่นี่ ก่อนเบิ่งก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เออสวย
นี่แหละ
ถ้าตบมือตบขาเลย
ก่อนก่อน นี่แหละของแท้ นิดนึงนิดนึง
ไอ้แหละคนไทยก่อนไทยเลย
เฮ้ยไอ้โกะไปจับลูกเจี๊ยบลูกเล็กมาเผา
ไม่ใช่
เห็นไหมน่ะเดินเนี่ย
โอ้
โอ้ยอย่ามือขวาเมื่อกี้
ร้อนร้อนร้อน
เออ
คนละสาย
สวย
คนละสาย
อยู่นี่ครับเพื่อนอยู่นี่
คนว่าอยู่นี้
แต่ว่า